ครับก็สวัสดีครับผมสมประสงค์แสงชาตินะฮะหัวหน้าชุดปฏิบัติงาน lifeguard พื้นที่หาดป่าตองของเทศบาลเมืองป่าตองงานบรรเทาสาธารณภัยนะครับ ก็ตอนนี้มันเข้าช่วงฤดูกาลมรสุมนะครับ ก็มอนซูนที่เข้าใจกันนะคือฤดูมรสุมที่มีคลื่นลมฟ้าคะนองนะฮะก็จะมีแนวกระแสน้ำนะครับ แล้วก็ต้อง หน้างานของ lifeguard ทุกวันนี้การปฏิบัติงานก็คือมาตรฐานเดิมนะครับ ก็ถ้าจุดไหนที่เป็นกระแสน้ำนะครับ เราก็จะปักธงแดงห้ามเล่นน้ำบริเวณนั้นโดยเด็ดขาดนะครับ ส่วนพื้นที่สามารถเล่นน้ำได้นะครับ เราก็จะมีมาตรการเช่นเดิมเหมือนกันคือปักธงแดงเหลือง1กับ2ให้เล่นน้ำระหว่างตรงกลางบริเวณ แดงเหลืองเท่านั้นนะครับนะขอประชาสัมพันธ์นิดหน่อยนะครับเพราะว่าจะเกิดความปลอดภัยต่อการท่องเที่ยวต่อบุคคลต่อนักท่องเที่ยวเองนะครับ ให้เชื่อฟังเจ้าที่ lifeguard ด้วยนะครับ ความพร้อมของเจ้าที่ lifeguard นะครับ เราก็ มีการเตรียมพร้อมอุปกรณ์การช่วยเหลือนะครับต่างๆครับไม่ว่าการช่วยเหลือเมื่อมีชีพจรเราก็มีเครื่อง AED และมี Ambu นะครับใช้ในการเป็นชุดอุปกรณ์การกู้ชีพขึ้นมาให้ฟื้นมีชีพจรจนได้นะครับ ส่วนกระเป๋ายาก็เป็นเคสทั่วๆไปนะครับ การอุปกรณ์ช่วยเหลือก็มีพวก board rescue แล้วก็ tube rescue แล้วก็เจ็ตสกีนะครับในการเข้าทำการช่วยเหลือนะครับ ก็ความพร้อมของที่ lifeguard เราก็ มีการทบทวนกันอยู่เป็นระยะนะครับนะฮะในช่วงที่เวลาที่เหมาะสมนะครับบางทีหาดป่าตองนักท่องเที่ยวมันเยอะนะครับ ก็ลงตั้งแต่เช้าเลยบางทีก็ไม่มีเวลาที่จะเรียกรวมพลกันบ่อยนะครับ แต่บางทีก็ให้เจ้าที่แต่ละจุดก็หาเวลาว่างนะครับ ไป คือทบทวน ฝึกซ้อมตัวเองนะครับ เพื่อเกิดความพร้อมกับเหตุนะครับ ก็การปฏิบัติงานของ lifeguard ทุกวันนะครับ เราจะเริ่มที่ 09:00 ถึง 18:30 นะครับนะฮะก็ง่ายๆคือ 9 โมงเช้านะครับ เป็นเราก็เซตระบบแบบเต็มร้อยเลยฮะแล้วก็ 18:30 นี่ก็ 6 โมงครึ่งนะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับ ได้ยินเสียงนกหวีดแล้วก็ให้ ขยับตัวขึ้นกลับบ้านนะครับ หรือไม่ลงน้ำทะเลอีกแล้วนะครับ เพราะว่าจะมีเจ้าที่ lifeguard จะดูแลท่านในเวลาเล่นน้ำถ้าเกิดเหตุขึ้นมา จะไม่มีใครช่วย มันก็เกิดความอันตรายและการสูญเสียถึงชีวิตได้นะครับนะฮะขอบคุณมากครับ lifeguard เทศบาลป่าตองครับ